ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่แอฟทักษอรค่ะ ช็อตเด็ดที่สุดที่คุณปีเคยแบบ act out หรืออย่างที่บอกอะ break down หรือไม่กับคุณแม่เนี่ย
อืมอืม
พอจะมีช็อตที่จำได้บ้างไหมคะ
เวลาที่เขาแย่ที่สุดคือเขาจะอยู่ที่บ้าน
อ
ที่จะ
อืม
ืม
ปล่อยที่บ้านอย่างน้อยก็ยังดีที่ไม่ไม่ไปทำข้างนอกบางทีเห็นเขางองแงแล้วล่ะสมมติงองแงแล้วก็กับพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นเยอะเพราะว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเขา
อืมอืม
งองแงระเบิดถ้าสิ่งที่แอฟแบบทนไม่ได้เลยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ควรทำที่สุดคือการลงไม้ลงมือนึกออกไหมคะเด็ก
อืมค่ะ
อืม
บางทีก็จะแบบไม่ง่วง
ไม่
ปัด
อยู่ไม่เอา
เอา
บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้
ไม่เอาไม่อยากอาบน้ำ
เออ
ยค่ะ
ง่วงก็จะผลักก็จะตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะบอกว่าอันนี้ซีเรียสอันนี้ไม่ได้กฎเหล็กของแม่เลยคือห้ามทำร้ายตัวเองห้ามทำร้ายผู้อื่นและห้ามทำร้ายข้าวของ
ค่ะ อืม
อืม
คือแอฟจะทนไม่ได้เลยไม่ชอบเลยคือถ้าเวลาเราเห็นแบบนึกออกไหมคนโมโหแล้วปาโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไม่อยากเห็นลูกเป็นแบบนั้นอันนี้ก็คือจะจะย้ำตลอดแล้วเขาก็เขาก็จะรู้ในกฎนี้
อืม เรียกว่าเป็นกฎเหล็ก
พูดถึงโทรศัพท์
เออ
อืม
เห็นบอกว่ามีมีการควบคุมกำหนดอย่างไรกับการที่เดี๋ยวนี้เราเห็นพ่อแม่เวลาไปไหนก็ตามเนี่ยจะเลี้ยงลูกด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเรื่องปกติ
ได้ได้ได้มีบ้างไหมคะบ้านนี้
มีบ้างไหมคะ
ไม่เลี้ยงลูกด้วยมือถือหรือ iPad แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ลูกดูเลยนะคะเดี๋ยวบางคนจะแบบเอ๊ะก็เคยเห็นปีใหม่ถือมือถือ
อืมอืม
ค่ะ
ให้ค่ะแต่ให้อะไรให้ดูอะไรเวลาเท่าไหร่อันนี้อยู่ในขอบเขต
อืม อืม
อย่างเช่นโทรศัพท์แอปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้ว่าเขามีสิทธิ์ดูได้แต่ต้องขออนุญาตก่อน
อืม
อืม
และจะดูอะไรไม่ให้ดู
เลื่อยเปื่อย
YouTube หรืออะไรเงี้ยไม่ไม่มีเขาจะรู้ว่าในมือถือแอปไม่มี
ค่ะ
YouTube นะคือความจริงก็คือ search เข้าไปได้แต่อย่างน้อยจะไม่มีไอคอน
เอาไปเอาไปแอบ
YouTube
เออ
ซ่อนไว้ใน
อ่าใช
ซ่อนลูกนิดนึงซ่
โฟลเดอร์
่
อนลูก
ใช่ก็จะไม่มีไอคอน YouTube ให้เขาเห็นเขาก็จะรู้ว่ามือถือแม่ดูได้นั่นคือเขาก็จะดูรูปตัวเอง
อ
อื
ม
ค่ะแต่ดูรูปตัวเองจริงๆนะคะคือ
ืม ก็จะแบบ
รูปคนอื่นเนี่ยสมมติวันนี้มาทำงานกันนะสไลด์ผ่านสไลด์ผ่านเนี่ยค่ะ
จริงเหรอนางก็จะดูแต่ลูกไม่ดูไม่สนใจไม่สนใจ
ไม่ดู ใช่ ค่ะแล้วก็จะดูคลิปตัวเองเต้นอะไรแบบนี้แอฟรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำร้ายเนี่ยก็ดูไปเถอะเพียงแต่ว่าเราก็กำหนดเวลาเขาว่าโอเคต้องตกลงกันนะถ้าถึงแม่บอกสิบนาทีนะสิบนาทีต้องคืน
โอ้ อื ม อืม อืม
คืนคือคืนถ้าอ๋อไม่คืนใช่ไหมไม่คืนได้หนูดูไปจนกว่าหนูจะพอใจเลยเราไม่มีอีกแล้วนะทั้งอาทิตย์นี้
เลิก
ไม่มีนะอ่ะให้หนูเลือก
อืม อ
อ่ะ
ก็จะเป็นแบบเป็น
่า
choice จริงๆแล้วเป็น choice แบบแกมบังคับ
แกบังคับ
แต่ว่าเอาก็หนูเลือกเอง
แต่ให้เลือก
แล้วแต่หนูอยากจะดูไปจนเที่ยงคืนวันนี้เลยก็ได้
แต่ไม่มี
แต่หนูไม่ได้ดูอีกแล้วนะ
ดูไปเลย
อาทิตย์
ทีนี้
อ่าเอาไหมเขาก็จะแบบ
อืม ไม่เอาดีกว่าค่ะ
หนูขอคิดก่อนเนี่ยแต่เขาจะ
<laughs> มี
<laughs> หนู
มีคิด
ขอคิดก่อน
ขอคิดก่อน
เออหนูขอคิดก่อนแป๊บนึงเขาก็แบบ ไม่เอาดีกว่า เนี่ยเขาก็จะปิด
เออ
มีฟอร์มมีฟอร์ม
คืน
มีฟอร์มมี
นิดนึง
ค่ะก็จะใช้หลักแบบนี้กับทุกอย่างทีวีก็เหมือนกันการ์ตูนก็เหมือนกันนะคะก็ก็จะบอกเลยว่าโอเคอะตอนนึงมันสิบห้านาทีอะให้ดูจนจบสมมุติจะปิดถ้าเกิดจะงองแง
ฟอร์ม
เขาแล้วหรือวัยเป็นวัยที่แบบช่วงนี้จะต่อรองอ่าก็จะแบบ
ต่อรองไว้ต่อรอง
อีกหน่อยหน้าอะไรแบบเนี้ยก็ก็ได้ก็ได้ลูกสมมุติวันนี้คือวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้จริงๆหนูได้ดูอีกวันหนึ่งนะแต่ถ้าอยากจะต่อต่อไปเลย
พรุ่งนี้ไม่ได้ดู
แต่พรุ่งนี้ไม่ได้ดู
อืม
ทดเวลาให้เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ ก็แล้วแต่ลูกลูกมือถืออยู่กับลูกลูกตามสบายก็จะแกล้งแกล้งเอาไว้คือความจริงมันไม่สบาย
แม่แม่ก็โหดเหมือนกันเนาะความจริง
ความจริงไม่มีอะไรสบาย อา
อืม
มันไม่
ลูกแล้วแต่ลูกถ้าลูกอยากปิดลูกก็ปิดถ้าไม่ปิดก็ดูไปนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดได้
นางก็จะคืน
เออ
ก็จะคื
โถ
หนูขอคิดก่อน
นอย่างเงี้ย
หนูขอคิดก่อนแต่ต้องให้เวลาเขาใช่ใช่
แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาตกลงในที่สุด
ค่ะแต่ขอต่อไว้ก่อนเดี๋ยวนี้
อ่า
อ่าต้องมีนิดนึง
ค่ะ
ทีนี้การเลี้ยงลูกในยุคสมัยนี้เนอะ
อืม
มันมีคนช่วยเลี้ยง
ชาวเน็ตเหรอ
ชาวเน็ตชาวเน็ตบางทีเราแล้วเราก็ต้องบอกว่าอย่างหนูปีอย่างเงี้ยก็เป็นความสุขของคนที่เขา follow คอยดูที่เขาบอกว่า
อืม หลายๆคนที่ติดตามกัน
เออได้มาดูหนูปีทำนู่นทำนี่เราก็มีความสุขอะเนาะเป็นความสุขของคนหลายๆคนแต่ก็จะมีคนที่แบบขอมีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูหรือขอออกความเห็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แอปดิวยังไงคะ
เดี๋ยวนี้อ่านแล้วก็ก็คือเราก็เก็บเฉพาะอันที่หมายถึงว่ามันเป็นประโยชน์ของเราจริงๆถ้าอันไหนคือเขาเขียนด้วยความเขาไม่ไม่ได้เข้าใจไลฟ์สไตล์หรือไม่ได้เข้าแบบรู้ลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ปล่อยผ่านช่วงแรกที่รู้สึกคือช่วงแบบเพิ่งคลอดน้องใหม่ๆอะไรอย่างนี้มากกว่าอู้เป็นประเด็นมากก็ประเด็นคลาสสิกคือเรื่องคาร์ซีทอะไรแบบนี้นึกออกไหมคะแบบทำไมหันหน้าอะไรความจริงคือเราก็หันหน้าเข้าแล้วแต่เวลาถ่ายรูปแล้วแบบเป็นรถตู้เขาก็คงงงว่ามันด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบไม่มีใครเขาหันหน้าออกกันบอกก็เราก็ไม่ได้หันหน้าออกเราก็หันหน้าเข้าแต่แต่ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออแต่ก็เอาช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรก็คืออย่างน้อยเราก็เข้าใจว่ามันก็เป็นสาเหตุมาจากความที่เขาหวังดีโอเค
อืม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  อ่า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  อ่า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  เออช่างเขาเถอะช่างเขาช่างเขา
ค่ะ
อืมอืม่
เขาห วงใยปีใหม่เขาก็ถึงสนใจแล้วก็อุตส่าห์พิมพ์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ถ้าเกิดมีโอกาสอธิบายหรือขอบคุณได้ก็จะทำไม่ไม่ได้รู้สึกว่าโกรธหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
นี่ไง
ใจเย็นนะให้
ในฐานะที่เป็น single mom อ่ะอยากฝากอะไรถึงบางคนเขารู้สึกว่าทำไมชีวิตไม่เป็นธรรมเลยทำไมเราต้องอยู่คนเดียวหรือมันยากเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยฝากอะไรถึงคนที่เป็น
single mom มี
single mom ด้วยกันบ้าง
ถ้าถามว่ายากเย็นไหมอย่างเมื่อกี้พี่จ๋าบอกมันก็ไม่ง่ายค่ะมันก็ยากมันมันมันยากหมดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราจะมีห่วงอีกอันที่ที่เป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกไหมคะ
อ่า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 
แล้วเราต้องความรับผิดชอบหรืออนาคตของเขาเนี่ยมันอยู่กับเรา
ทั้งหมด
ทั้งหมดมันจะกดดันขนาดไหนปกติชีวิตตัวเองก็ก็มีความกดดันแล้วในระดับหนึ่งซึ่งเราโอเคไม่ว่าเราจะขึ้นเราจะลงเราจะอะไรเราจะโอเคกับกับมันหรือเราพร้อมเสี่ยงพร้อมตัดสินใจสมมุติจะกลับมาทำงานจะเลิกรับงานนู้นงานนี้แต่อันนี้มันคือชีวิตของลูกเพราะฉะนั้นความกดดันมันมีมากแน่ๆ
อืม อืมอืม
อยากจะบอกว่าสิ่งที่ที่เราต้องมีจริงๆอ่ะคือมันคือพลังจากข้างในจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่แอฟอยากจะพูดกับ
อืม
single mom ทุกคนมันก็คงเป็นเรื่องของกำลังใจ
อืมอืม
ที่อยากจะให้คุณแม่ทุกคนมีกำลังใจหรือแม้กระทั่งบางครอบครัวก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
อืมอืมอืม
ก็ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆเพราะแอฟรู้สึกว่าปัญหาของลูกในแต่ละวัยมันก็แตกต่างกันไป
อืมอืม
ตามวัยหรือตามบ้านของแต่ละคน
ค่ะ
สิ่งที่น่าจะช่วยได้ในการทำให้เรา มั่นใจว่าเราจะทำหน้าที่นี้ได้ดีที่สุดคือการเตรียมตัว อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนช่วงเตรียมตัวจะเป็น single mom หรือว่าเป็นแล้วคือการเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความพร้อม นั่นแอฟหมายถึงในทุกๆด้านเลยอะค่ะ คือด้านจิตใจสำคัญที่สุดด้าน
อืม ร่างกาย
ร่างกายสุขภาพของเรา ด้านเงินทอง อันนี้
อืมอืม
มันก็เป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้
ปฏิเสธไม่
อืม
ในยุค
ได้
อืม
นี้
อืม
อืม
โดยเฉพาะคนที่ กำลังจะตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนตัดสินใจนอกจากใจตัวเองถามตัวเองว่าไหวไม่ไหวแล้วอะนอกจากไหวไม่ไหวคือ
ปัจจัยรอบข้างอื่นๆเนาะ
พร้อมไม่พร้อม
ค่ะคือพร้อมไม่พร้อม
อืม
อืม
ไม่ใช่ความพร้อมทางใจอย่างเดียว ความพร้อมทางแรงกาย เวลาเงินทอง พร้อมจะรับผิดชอบอีกหนึ่งชีวิตหรือเปล่า
อืม
ถ้ายังไม่พร้อมรอก่อนไหมแล้วเรา
คิดเยอะๆคิดเยอะนิดนึง
ค่ะ แล้วเตรียมตัวให้เราพร้อม คือตอนนี้แอฟก็เลยเหมือนมีไอเดียเนี้ยตลอดเลยว่า ไม่ใช่ว่าอยากให้ทุกคนมีความคิดในแง่ร้ายว่าเฮ้ยต้องเตรียมตัวตลอดเวลาว่าทำไมชีวิตคู่จะไม่อยู่ไปไปตลอด เราจะไม่อยู่คู่กันตลอดไปเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าอนาคตเป็นยังไง
อะไรจะเกิดขึ้นอืม
อืมจริง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความพร้อมของตัวเราเราก็ต้องเตรียมไว้
ก็
อืม
ค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะเราแต่ว่าต้องพร้อมแบบกับลูกอีกหนึ่งคนด้วย
เนาะ
เอาเป็นว่า
หรือมากกว่าหนึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
บางคนมากกว่าหนึ่งใช่
ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงนี้หรือวันหนึ่งเราเกิดไม่อยู่ขึ้นมาลูกเราจะอยู่ได้ไหม
อืม
เราก็คือ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นระหว่างทางที่เรายังได้ใช้เวลาอยู่กับเขา เราก็ต้องเตรียมความพร้อมเขาด้วยเหมือนกันว่า
อืมอืม
ให้เขาพร้อมมีความคิดมี mindset ที่ดีที่ที่จะรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองให้อยู่รอดประสบความสำเร็จในชีวิตได้ มันก็อาจจะฟังดูยากแต่แอฟเชื่อว่าก็มี single mom หรือ single dad หลายๆคนที่ที่เขาประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกก็เขาเหล่านั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้แอฟเช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ
นี่
นี่ไง อ่ะ
ทีนี้แหละ
คำถามจากทางบ้าน
อะไร
สาวสาวสตรีมีคลาสสาวสาวหนุ่มๆสตรีมีคลาสนั้นเป็นทีมที่ฝากคำถามเก่งคำถามแรกค่ะ
เลยแบบว่าเชิงเลย
อยากสวยเหมือนพี่แอฟต้องดูแลตัวเองให้ดีหรือเกิดใหม่ดีคะ
พี่สองพี่ได้
อันนี้เหรอคะคำถามที่เป็นหลักเป็นการ
ใช่ค่ะ
ใช่
สองพี่พิมพ์ตอบไปแล้วว่าพี่ว่าเกิดใหม่ง่ายกว่าค่ะน้อง
ไปด้วยค่ะ
<laughs>
ไปไหน
เกิดใหม่ด้วย
ไปไหน ไม่ไป จริงๆแล้วเป็นคนที่ดูแลตัวเองขนาดไหน
เออ
อันนี้แอบแอบถามอ่ะเพราะว่าตอนนี้เวลาส่วนใหญ่ก็ใช้ไปกับลูกกับงานและกลับมาทำงานมีเวลาดูแลตัวเองจริงไหมคะ
ใช่ ไม่ค่อยมีค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีค่ะ คือ หลังเลิกเรียนแล้วอะค่ะ มันก็คือจบแล้วเราไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว <laughs> คือเราลูกเลิกเรียนบ่ายสาม
นอกจาก
บ่ายสองก็คือไม่อยากทำอะไรแล้วเราก็จะไปรับแล้ว
นอกจากจะต้องกินชานมไข่มุกให้หมดแล้วนั้น
อ๋อใช่ค่ะใช่
ยังต้อง
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ใช่ค่ะ
หมดแรงไปสู้กันต่อหลังเลิกเรียน
ค่ะ อันนั้นก็เป็นความสุขที่สุดแล้วที่แม่ทำได้ก่อนเจอลูก
ก็เลยไม่ค่อยมี ดูแลตัวเองด้วยชานมไข่มุกบ้างแต่อย่าบอกลูกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกรู้ อย่างนี้
ค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ไม่ไม่ไม่ได้มีการแบบว่าออกกำลังกายหรือโอ้โหแต่ว่าเขากล้ามสวยมากนะด้วยความที่เขาอุ้มลูกอ่ะ
ชอบการแบบ ชอบการมานและเสมองไปทางอื่นเหมือนที่พี่
การ แล้วดูหุ่น
ออกกำลัง
โอ๊คบอก
เขาสิดูหุ่นเขาสิ
กายออกกำลังกาย
อุ้มลูกวิ่งตามลูกนี่ก็คือแบบ
มีมีความตั้งใจที่จะออกกำลังกายค่ะ
<laughs> แต่
จริงๆจริงๆค่ะเพราะก็รู้สึกว่าเคสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญจริงๆถ้าวันหนึ่งแล้วเราไม่ได้แบบสุขภาพดีที่จะไปไหนกับลูกเงี้ยเราเราอยากไปเที่ยวกับลูก
อืมอืมอืม
อืม
อันนี้ก็
อืม
ก็ต้องสู้ไป
แอปทานอะไรในหนึ่งวันในเรื่องของสุขภาพถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วออกกำลังกายมันแค่ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วเราจะสุขภาพดีไม่ดีจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าเรากินอะไรด้วย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วโชคดีไหมอะเพราะว่าต้องกินดีต่อหน้าลูก
กินยังไง ต่อหน้าลูกไง
แต่ว่ามันเลยทำให้สมมุตินะคะเราอยากจะแบบเฮ้ยช่วงนี้เราอ้วนหรืออะไรแล้วเราอยากจะแบบลดเหลือสองมื้ออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
เพราะว่าก็ต้องทานกับลูก
เพราะว่าเราเราต้องทานกับลูกทุกมื้อคือไม่อยากให้ลูกเห็นแบบแม่ไดเอทแม่ทานน้อยแม่อะไรเงี้ยคือลูกจะฟังเราได้ยังไงถ้าเกิดว่าเราทานน้อยแล้วบอกให้ลูกทานข้าวให้หมดอย่างเงี้ยคือก็
อดอาหารอ่ะ เออเออเออ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เราต้องทานทานทุกอย่างหมายถึงแบบข้าวโปรตีนผักผลไม้ทุกอย่างให้ครบเพราะไม่งั้นเขาก็จะไม่ฟังเรา
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าได้เป็นคนที่ทานอาหารครบทุกหมู่ซึ่ง
ค่ะแต่ตอนนี้ลูก healthy กว่าเราอีกค่ะ
เพื่อลูก
จริงเหรอ
ค่ะ
ลูกกินอะไรลูกชอบกินอะไร
คือกับเขาได้จากแอฟเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแล้วเขาจะชอบฟังคุณยายคุณยายจะ
อืม
อืม
เป็นแบบ healthy ที่สุดในโลกคือคือแอฟยังตามไม่ได้เลยค่ะบางอย่างแล้วก็แบบสมมติบางเสาร์อาทิตย์คุณยายไม่อยู่แอฟอยู่กันเองแอฟก็จะแบบบางทีก็แอบขี้เกียจ
ในโลก
<laughs> ก็แบบทำอาหารเช้าง่ายๆไข่ไส้กรอกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยก็ American breakfast ธรรมดาอย่างเงี้ยเขามามีแล้วผลไม้ล่ะคะ
โอ้
ต้องทานผลไม้ก่อนเป็นอย่างแรก
อืม นี
โอ้ตาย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 
่
ว่าปี
คุณแม่ตาโต
คุณแม่เหรอ
ปีส้มไหมลูก <laughs> แกะแกะเอาเองอ่ะ
แกะเอง
เอาง่าย
เออ
แกะแกะเองลูกหัดแกะส้ม
คือแม่ไม่ใช่แม่ก็แบบคือแบบง่วงอ่ะไม่ได้ปอกผลไม้อย่างเงี้ย ไม่ค่ะหนูอยากทาน passion fruit ค่ะ
นี่ไงเลือกผลไม้ยาก
โอเคแม่ก็ผ่าลูกก็ตักตักเอาเองก็โอเคอย่างงี้คือเขาจะเป็นอย่างงี้เขาจะแบบไม่ได้กันนี่บอกให้ทานผลไม้เป็นอย่างแรก
ๆนี่ไง
อื
อาจารย์จานจา
ม
จ้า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 
อย่างเงี้ย ก็จะก็เป็นอย่างเงี้ยมันมีถ้าไส้กรอกเยอะมันไม่ดี
นี่แปรรูปไปอีกไม่ได้
แต่ก็ทานนะอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วผิว
เออเขาก็
อ่า
พรรณเป็นยังไงผิวพรรณดูแลยังไงคะอ่ะไหนๆ
จะรู้ว่า
ดูแลยังไงคะ
ก็ไหนๆแล้วอยากจะสวยเหมือนพี่แอฟเนี่ยผิว
เออ
ค่ะ
พรรณ
แอฟว่ามันจริงๆนะมันไม่ได้เป็นแบบพูดจาเป็นแบบนางเอกแต่มันก็เริ่มจากข้างในจริงๆนะคะคือเราก็รู้สึกได้ว่าช่วงไหนที่เราเครียดเราสมมติเครียดเราจะนอนหลับไม่สนิทหรืออะไรมันก็เอฟเฟกต์ไปหมดทุกอย่างหรือพอเครียดแล้วก็จะทานเลอะเทอะแล้ว
ไม่ดีอืม จริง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 
อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบช่วงนั้นก็จะแบบอ้าวเออแปลกดีเครียดแล้วอ้วนไม่ได้เครียดแล้วผอมน่าสงสารอะไรเงี้ยไม่มี
ผอมไม่มีไม่มี เครียดแล้วอ้วนเชียว
ค่ะ ค่ะช่วงไหนสบายใจแล้วก็ทานปกติไม่ได้อยากอะไรเป็นพิเศษอะไร
อืม
ชอบข้อนี้ชอบ
แบบเนี้ย
อ่ะว่ามาว่ามา
ข้อนี้ ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูเป็นคนใจดีอ่อนหวาน
เป็นคนใจดี
เจอเหตุการณ์อะไรที่มีคนมาล้ำเส้นเราบ้างไหมแล้วเราจัดการกับสถานการณ์ที่ถูกล้ำเส้นยังไง
อือหือ
จริงๆคนล้ำเส้นก็มีนะคะเหมือนบุคลิกคนจะไม่กล้าแต่จริงๆแล้วคนก็มีล้ำเส้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราใจดี
เหมือนแกล้งได้เหมือนแบบน่าจะแบบเออถามไม่น่าจะโมโห
อืมอืมใช่ ถามได้แหละไม่โมโหเราหรอก
ใช่ใช่รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก
อะไร
อ่ะไม่เป็นไรหรอก
เขาเขาเข้าใจทุกอย่างจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องรักษาน้ำใจกันก็ได้เพราะว่า
อืมอืม
ดูดูเป็นดีดีไม่โกรธไม่มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นแม่พระอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็
เป็นไงแล้ว
อืม
ก็ได้ในสิ่งที่อยากได้ไปเรียบร้อยก็ได้ได้ได้รับได้รับการตอบโต้ยังไงบ้าง
แล้วรับมือหนูรับมือยังไงหนูรับมือยังไง
ไม่ เราไม่เราไม่ไปตอบโต้ไม่อยากต่อค่ะ
นั่นแหละซึ่งจริงๆมันไม่
เจ็บมาก
มันไม่ฟีดคนที่มาแกล้งเข้าใจพี่ใช่ป่ะ
เออ
ใช่ใช
พี่คือคนแกล้ง่มันรู้สึกแบบจะมีความโรคจิตอยากแกล้งแกล้งตอบฉันสิหรือว่าตีกับฉันสินี่ก็แบบนิ่งเฉยใส่เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อะไรกลับไป
เออ ไม่ได้อะไร อืม
ก็เศร้าแล้วก็เลิกแกล้งไปเอง
โถ
ถูกไหมคะคือคือเหมือนแบบ
ใช่
นี่ก็คือวางเฉยเพื่อให้เขาแพ้ภัยตัวเองไปว่างั้น
อืม
เออดีเนาะเราอยากทำได้บ้างจังเลยอะ
ก็
มีไหมเคยมี
ไปไปสู้กับเขาเดี๋ยวก็ไม่ชนะอย่าเลย
อ้าวเดี๋ยวเถียงไม่ทันเถียง
<laughs> เถียงไม่ทันเถียง
เถียงไม่ทันเถียง
ไม่ทัน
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 แล้วเวลามีเรื่องแย่ๆแอฟก้าวข้ามผ่านมันได้ยังไงบ้าง
ถ้าเป็นตอนนี้นะคะก็มองหน้าลูกหมายถึงว่าเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดหรือว่า คุยกับคุณพ่อคุณแม่เพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่สุดแล้วอ่ะมันก็คือตัวเอง
อืมแล้ว
อืม
คือบางอย่างมันอาจจะเป็นเชิงระบายซะมากกว่าหรือกับลูกแน่นอนกับลูกเราไม่ได้มีสิทธิ์พูดอะไรอยู่แล้วเวลาเรามีปัญหาหรืออะไรแต่มันแค่เหมือนเรามองหน้าลูกเรากอดลูกมันก็เหมือนได้รับพลังอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยเรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็กน้อยมากอันนี้มันเป็นเป็นจุดที่ทำให้เราก้าวได้หลายๆปัญหามากๆเลยค่ะว่าสุดท้ายพอหันไปมองลูกไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่านี้แล้วทุกอย่างเล็กน้อยมากจะว่าอะไรเราจะวิพากษ์วิจารณ์จะอะไรมันเล็กมากเลยมันไม่มีอะไรทำให้เราเครียดหรือเรามีอารมณ์นอกจากเรื่องลูกเลยจริงๆค่ะ
ก็คือ อืมอืม เออ เออเออเออ อืมอืม
ขนาดเป็นคนแบบดูไม่มีอารมณ์อย่างเงี้ยแต่แต่พอเรื่องลูกอะรู้สึกมากมีอารมณ์มาก
<laughs> ปี๊ดมากบางที
ฟีดมาก
ใช่ปีใหม่เป็นคนเดียวที่โชคดี
มีปี๊ดมาก
<laughs> ได้เห็นโหมดนั้นจริงค่ะกับกับเรื่องอื่นแอฟไม่รู้สึกว่ามันแบบไม่ไม่รู้สึกจริงๆแต่พอเป็นเรื่องลูกอะไรนิดหน่อยก็รู้สึก
อืมอืมอืม อ
อืม
ค่ะ
ทีนี้คำถามเนี้ยเป็นเหมือนคำถามยอดฮิตสมัยเราโต
ืม
ใช่ค่ะ
มาเป็นดาราในวงการเลยพี่
ทำไมคะ
มีคติประจำใจอันไหนที่ยึดไว้ใช้ในการดำรงชีวิตและการทำงานบ้างไหมคะ
อุ้ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเมื่อก่อนนี้ก็ตอบคติอะไรทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนสมัยก่อนตอนเด็กๆ
เออเออก็มีเห็นไหมนางก็มีนางก็มี
ตอนเด็กๆท่องไว้หนึ่ง
เด็กตอนเด็กๆก็จะแบบมีสุภาษิตไว้
เซอร์ท่องไว้
อันนะเพราะโดน
เออ
ท่องไว้
ถามแน่นอน
ใช่สุภาษิตหากินเอาไว้สักสามอันห้าอันแล้วก็ตอบ
สลับ กันเบื่อกันเบื่อ
ใช่ก็ตอบไปเรื่อยๆ
วนไปเวียนไปเวียนไป
ค่ะแต่พอถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วจากที่แอฟแบบผ่านชีวิตเออมามาจนตอนนี้ซึ่งมันก็แบบมีทั้งราบรื่นทั้งไม่ราบรื่นเราเคยคิดว่าเราจะมีชีวิต
มาผ่านมา
perfect แล้วมันก็ไม่ perfect แล้วเราก็ผ่านมันมาแต่ตอนนี้เราก็รู้สึก happy อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออสิ่งหนึ่งที่เราที่แอฟคิดว่ามันสำคัญสำหรับแอฟแล้วก็เป็นสิ่งที่แอฟคิดว่าจะส่งต่อให้ลูกก็คือ การที่เราเรารักแล้วก็เคารพในตัวเอง
อืม
จุดจุดนี้ค่ะมันจะทำให้เราเวลาเราตัดสินใจอะไรในทุกขั้นตอนชีวิตมันจะทำให้เราไม่พลาด ไม่พลาดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีชีวิต perfect
แต่เราจะไม่ล้มเออ
เพราะจริงๆอาจถามว่าแอฟไม่พลาดแอฟก็พลาดชีวิตแต่งงานแอฟก็พลาดแต่อย่างน้อยแอฟมองย้อนกลับไปแอฟจะไม่ไม่รู้สึกอาย หรือเสียใจกับการกระทำของตัวเองจะรู้ว่าอีกหน่อย ลูกจะรู้ว่าแม่มีชีวประวัติยังไงแล้วก็ไม่อายที่ที่แม่ตัดสินใจหรือแม่ทำอะไรมา
อืม
แล้วรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เราจะไม่เสียใจ
อืม
ทั้งหมดมันเริ่มจากจุดที่เราเรารักและเคารพตัวเองเรารักในในเกียรติของตัวเองแต่มัน พยายามจะอธิบายว่ามันไม่ใช่ความแบบอีโก้แต่มันคือ
อืม
respect ตัวเอง
อืม ซึ่งสำคัญมาก
สำคัญมาก
อนาคตก็อยากให้ลูกเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันคือมันง่ายๆก็คือทำอะไรก็ได้ที่มองย้อนกลับมาแล้วเราจะไม่เสียใจ
ไม่เสียใจ
เราจะไม่อายตัวเองว่าโอ้ยวันนั้นทำอะไรไปเนี่
ทำไปได้ยังไง
อืมอืมอืม
ยวันนั้น พูดอะไรออกไปวันนั้นเราทำอะไรกับใครแบบนั้นได้ยังไง
อืมอืม
อันเนี้ยค่ะแล้วก็ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ร้ายแรงแค่ไหนสิ่งที่เราต้องรักษาไว้เราจะเสียอะไรก็ได้เราจะเสียใจเราจะร้องไห้เราจะเสียเงินทองเราจะแต่เราต้องไม่เสียเกียรติของเราหมายถึงเรา
ความเป็นตัวเองของเราเนาะ
ค่ะ คนอื่นจะทำอะไรกับเราก็ได้แต่ต้องให้เกียรติเรา
อืม
แล้วเราก็ต้องให้เกียรติตัวเองก่อน
อืม
ถ้าเราไม่ให้เกียรติตัวเองก่อนเราก็จะไม่ได้รับการนับถือจากคนอื่นเช่นกัน
เป็น definition ของสตรีมีคลาสที่แบบว่า
ที่ดีนะ
คือ
แต่เดี๋ยวก่อนจาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรามีคำถามประจำรายการค่ะ
ว้า
อะไร
แต่เราจะปรับคำถามให้เข้า
เราไม่กล้าพูดคำนั้นกับแอฟหรอก
ให้เข้ากับพี่แอฟทักษอรค่ะคำถามนี้ทุกคนโดนมาแล้วค่ะถ้าเกิดพี่แอฟอยู่ในลิฟต์และมีคนเผลอพายลมในลิฟต์
ดีมากค่ะที่ไม่ใช้คำนั้นนะ
ค่ะใช่ไหมดิฉันไม่พูดคำว่า ปาด
ต่อหน้าต่อหน้าแอฟเราจะไม่พูดคำนั้น
คุณทักษอรจะทำอย่างไรคะ
คนอื่นใช่ไหมคะไม่ใช่เรา
คนอื่นคนอื่นแอฟเคยแอฟเคยตดในลิฟต์เหรอ
หมายถึงว่า
คนอื่นค่ะ
แอฟเคยตดในลิฟต์เหรอ
คนอื่นค่ะคนอื่นคนอื่นสมมุติว่า
อ๋อ
เนี่ยยืนอยู่กันเนี่ยในลิฟต์ด้วยกันที่ไหนก็ได้ห้างออฟฟิศอะไรก็ได้แล้วก็มีคนผายลมออกมาไม่ว่าจะด้วยเสียงหรือด้วยกลิ่นแต่คุณรู้แล้วว่าในลิฟต์นั้นมีคน
เออเขาแบบว่า มีเหตุการณ์เกิดนี้
อ
ผายลม
เกิดขึ้นื
ม
แอฟจะทำยังไงคะ
คุณจะทำอย่างไร
ทำอะไรนะคะก็ต้องกั้นใจเลยค่ะ
กันกั้นหายใจอะเหรอ
หน้านะหน้าก็ต้อง
อืมอืมอืม
แต่หนูว่าหนูว่าหน้าเขาจะดูโอเคแหละไม่น่าหลุด
ไม่พูด ยังกั้นหายใจอยู่
อืม อืม
กั้นหายใจอยู่
แล้วไม่อ้าปากด้วย
ขมคอไม่น่าได้ เนี่ยแหละคำถามประจำรายการไม่มีอะไรยากเลยค่ะ
ไม่มีอะไรเลยเป็นอย่างนี้เออ
เป็นคน ประมาณอย่างนี้แหละนี่แหละคือสตรีมีคลาสนะคะอ่ะทีมงานตรงนี้ครับปรบมือให้คุณแอฟทักษอรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราชอบมากเลยอ่ะเป็นแข
เออขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
กรับเชิญที่เราแบบ
มากค่ะ
อยากให้มามานานแล้ว แล้วก็ในที่สุด่ก็มีโอกาสได้มานะคะ
ใช นะ
อ่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าคนที่ถามไว้คงได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่แอฟด้วยนะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะขอ
ที่
ะ
บคุณค่ะที่ให้โอกาส
มาเล่าให้เราฟัง
ขอบคุณค่
มา
นะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ะ
subscribe นะคะ สตรีมีคลาสของเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
่ะ
ะ